สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Trainer R นะครับ รับจัดฝึกอบรมและกิจกรรม นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่จะมาบอกกล่าวสำหรับชาว HRD นะครับในเรื่องของการ ฝึกอบรมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ใช้หัวข้อในเรื่องแบบแสดงตนด้วยภาพของผู้เข้ารับการฝึกอบรมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นะครับผมทำมาหลายคลิปแล้วนะครับในส่วนของตัวการฝึกอบรมแบบออนไลน์ training นะครับซึ่งตอนนี้เองหลายท่านก็เริ่ม นะครับในเรื่องของการ จัดฝึกอบรมแบบออนไลน์ training แล้วนะครับหลายท่านอาจจะมีคำถามว่า เฮ้ยแล้วในเรื่องของแบบฟอร์มลงทะเบียนการยืนยันตัวตนนะครับเราจะมีวิธีการแบบไหนนะครับที่จะทำให้ถูกต้องตาม กฎของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานวันนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของคอนเทนต์ดีๆมาให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับเมื่อเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในส่วนของคลิปนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปส่วนเนื้อหานะครับถ้าองค์กรไหนสนใจในเรื่องของการจัดฝึกอบรม นะครับไม่ว่าจะเป็น in-house training หรือว่าเป็น online training นะครับหลักสูตรไหนที่ท่านสนใจ นะครับเราสามารถที่จะออกแบบหลักสูตรตามความต้องการได้ หลักสูตรที่พัฒนาพนักงานหรือแม้กระทั่งหลักสูตรที่จะต้องทำเพื่อส่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นะครับซึ่งในส่วนของ AT Excellence and Activity ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ทุกท่านได้เพราะประสบการณ์ในเรื่องของการประสบสแกน QR code ได้เลยนะครับเพราะว่าโชว์อยู่ที่หน้าจอ เรียบร้อยแล้วหรือว่าถ้าท่านสนใจ 0909659106 direct โดยตรงที่ผมนะครับเรามีหลายหลักสูตรนะครับแล้วก็มีหลายวิทยากรนะครับที่จะให้ท่านได้ เลือกนะครับเพื่อการฝึกอบรมของทุกท่านในปี 2564 65 66 67 68 จนนะฮะระบบการฝึกอบรมไม่มีในประเทศไทยเพราะว่าเราทำเกี่ยวเรื่องของการฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นออนไลน์แล้วก็ ออนไลน์แล้วก็ in-house training เรารับจัดหมด นะครับทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวเนื้อหากันเลยก็แล้วกัน นะครับ ในเรื่องของหัวข้อวันนี้ที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือเรื่องของแบบแสดงตนด้วยภาพของผู้เข้ารับการฝึกอบรม นะครับทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยกันนะครับ ตัวที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านครับก่อนที่เราจะเข้าสู่การฝึกอบรม เราจะต้องมีการถ่ายภาพ เอาหน้านี้ก่อนละกันเราจะต้องมีภาพของผู้รับการฝึกอบรม ทุกคน นะครับซึ่งในส่วนของการที่เรา ฝึกอบรมแบบออนไลน์ training นะครับเราจะต้องถ่ายภาพเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับพร้อมระบุ เลขลำดับที่ให้ตรงกับใบลงทะเบียน เช่น ช่องที่1หมายเลข1นะครับแล้วก็ต้องตรงกับเลขทะเบียนหมายเลข1ในใบลงทะเบียน นะครับระบุชื่อจริงสกุลจริงด้วยนะครับของผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นภาษาไทยตอนเข้าระบบ นั่นหมายความว่า ถ้าเราเข้าระบบ Zoom เราจะต้องไปตั้งชื่อนะครับ ชื่อจริงแล้วก็นามสกุลจริงเป็นภาษาไทย นะครับ แล้วก็ให้ตรงกับใบลงทะเบียน นั่นคือสิ่งที่ เราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการตั้งชื่อในระบบนะครับ ในเรื่องของการฝึกอบรมแบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ซึ่งแบบฟอร์มตัวนี้หน้าแรกเขามีหมายเหตุอย่างนี้ครับว่าเลขลำดับภาพต้องตรงกับเลขลำดับที่ปรากฏในใบลงทะเบียน ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั่นคือข้อที่ 1 ที่ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ให้หมายเหตุเอาไว้ ข้อ 2 คือใส่ชื่อนามสกุลจริงของผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นภาษาไทย นะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะครับ ตอนเข้าระบบภาพพื้นหลังของผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะต้องเป็นสถานที่จริง นั่นหมายความว่าสถานที่จริงก็คือจะต้องไม่มีภาพพื้นหลังใช่หรือไม่ ถูกต้องไหมครับ เนาะแล้วข้อที่3เนี่ยอันนี้ผมเคยทำเป็นคลิปไปแล้ว เขาบอกว่าบันทึกภาพแสดงการยืนยันตัวตนทุกครั้งก่อนเริ่มการฝึกอบรมเช่น กรณีจัดฝึกอบรม 1 วันเวลา 9 โมงจนถึง 16 นาฬิกา 6 ชั่วโมงตามกฎหมายเลยนะครับ จะต้องมีการแสดงตนในภาคเช้าก่อนเวลา 9 โมง คุณจะแสดง 7 โมงก็ได้แสดงตน 7 โมงครึ่งหรือ 8 โมงก็ได้แต่โดยส่วนใหญ่ครับตามประสบการณ์ในเรื่องของการจัดฝึกอบรมแบบออนไลน์ทุกท่านครับสัก 1 ชั่วโมงนี่กำลังดีเลยฮะ1 ชั่วโมงกำลังดีเพราะว่า บางคนอาจจะมา 8 โมงบางคนอาจจะมา 8 โมง 15 8 โมง 20 8 โมงครึ่ง ล่วงหน้าสัก1 ชั่วโมงนะครับตอนเช้า 1 ครั้งแล้วก่อนจะเริ่มฝึกอบรมในภาคบ่ายด้วย อีก 1 ครั้ง ซึ่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเขาจะนับจำนวนชั่วโมงฝึกอบรม นะครับ แต่จะไม่นับรวมเวลาที่ทำการแสดงตนนะฮะ นับเวลาที่ฝึกอบรมแต่ไม่นับเวลาที่แสดงตนนะครับซึ่ง แบบฟอร์มหน้าแรกเนี่ยก็ให้ผู้ยื่นคำขอ ก็คือผู้มีอำนาจนะครับหรือผู้รับมอบอำนาจเนี่ยเป็นผู้เซ็น นะครับในส่วนของตามแบบฟอร์มที่ ผมได้โชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวผมดูใน YouTube ก่อนละกันว่ามันโชว์หรือไม่โอเคมันโชว์สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับทีนี้ไปดูกันต่อเลยละกัน ทุกท่านครับไปดูกันต่อเลยละกันนะครับว่าถ้าเป็นตัวที่2เนี่ย นะครับผมได้บอกไปว่าในการยืนยันตัวตนเนี่ยหมายเลข1ก็ต้องคู่กับอะไรฮะก็ต้องคู่กับ หมายเลข1ที่ชื่อตรงกันใช่ไหมคือเวลาเราเทียบครับในเรื่องของแบบฟอร์มลงทะเบียนเดี๋ยวจะมีแบบฟอร์มตัวอย่างดูนะครับว่าหมายเลข1หน้าจอภาพกับใบลงทะเบียนจะต้องตรงกันหมายเลข2ตรงหน้าจอเนี่ยก็จะต้องตรงกับหมายเลข2ลำดับที่2ของแบบฟอร์มลงทะเบียน นั่นคือส่วนของตัวอย่างแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับในส่วนของตัวนี้เองนะครับ หน้าที่ผมโชว์อยู่ก็คือจะเป็นตัวอย่างแบบแสดงตน ด้วยภาพของผู้เข้ารับการฝึกอบรมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ก็จะมีหัวข้อ ชื่อสถานประกอบกิจการนะครับหลักสูตรอะไรก็ว่าไปรุ่นที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาเท่าไหร่ นะครับอย่าลืมนะครับในเรื่องของการยืนยันตัวตนจะต้องยืนยันตัวตน ก่อน 9 โมงและรอบบ่ายนะครับจะต้องยืนยันตัวตนก่อน บ่ายโมงนะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจะไม่นับเวลาที่เรายืนยันตัวตนจะนับเวลาที่เราฝึกอบรมก็คือ 9 โมงจนถึง เที่ยง แล้วก็ 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา สำคัญที่สุดเวลาจัดฝึกอบรมนะครับอย่าลืมบันทึกเป็นวิดีโอแล้วเก็บไว้ไม่น้อยกว่า 2 ปี ด้วยกัน นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู แบบฟอร์มเลยละกันนะฮะโทษที ก่อนที่เราจะไปดูแบบฟอร์มนี่คือ อะไรครับเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างผมใช้เรื่องของระบบ Zoom ในเรื่องของการจัดฝึกอบรมซึ่งรูปแบบเนี่ยในการยืนยันตัวตนเนี่ยผู้จัดฝึกอบรมก็จะต้องมีเครื่องมือในการถ่ายภาพในเรื่องของการยืนยันตัวตน 1 เห็นภาพนะครับ2คือ background จะต้องเป็นสถานที่จริง ด้วยนะครับมีภาพชัดเจนมีชื่อชัดเจนชื่อนามสกุลชัดเจน นะครับนี่คือตัวอย่างในเรื่องของการยืนยันตัวตนเห็นภาพชัดเจนเห็นชื่อชัดเจน นะครับแล้วเราก็ไปดูตรงนี้ครับในส่วนของตัว แบบลงทะเบียน ทุกท่านครับเป็นใบลงทะเบียนผู้เข้ารับการฝึกอบรม นะครับทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นะครับซึ่ง ตัวนี้เองเป็นแบบฟอร์มนะครับของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่ง ผมไปโหลดมานะครับแล้วก็ น่าสนใจมากนะครับซึ่งจะคล้ายๆกับตัวแบบฟอร์มที่เราทำกันประจำนะครับซึ่ง ก็จะมีชื่อสถานประกอบกิจการนะครับหลักสูตรรุ่นที่วันที่ระยะเวลาในการฝึก นะครับแล้วก็จะมีรายชื่อผู้เข้ารับการฝึกอบรมกรณียืนยันตัวตนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นะครับการแสดงตนก่อนเข้ารับการฝึกอบรมซึ่งมันก็จะมีลำดับเลขที่ประจำตัวประชาชนนะครับชื่อสกุลตำแหน่ง นะครับ และก็อีกช่องหนึ่งนะครับก็คือการแสดงตนก่อนเข้ารับการฝึกอบรมตามวันเวลาที่ฝึกนะฮะระบุวันเดือนปีนะครับก็คือจะต้องมีการระบุวันเดือนปีก็คือเช้าก็ต้องเซ็นนะครับแล้วก็บ่ายก็ต้องเซ็นด้วย ถูกต้องไหมครับนั่นคือเรื่องของ ใบลงทะเบียน ที่ผมบอกตอนแรกก็คือว่าลำดับ กับลำดับภาพนะครับลำดับในใบลงทะเบียนกับลำดับในภาพหน้าจอเนี่ยจะต้องตรงกันเช่นหมายเลขหนึ่ง ผมชื่ออาทิตย์ทองงามนะครับภาพในหมายเลขหนึ่งของ หน้าจอภาพก็ต้องตรงกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแบบฟอร์มเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับโอเคนี่เลื่อนลงมาแล้วเราจะเห็น ตัวที่เขาเขียนไว้ว่า เลขลำดับของผู้รับการฝึกอบรมต้องตรงกับเลขลำดับที่ปรากฏในแบบแสดงตัวตนด้วยภาพนะครับของผู้เข้ารับการฝึกอบรมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นะครับ แล้วเขาบอกว่าให้ทำเครื่องหมายถูกตามวันเวลานะครับวันที่ที่เข้ารับการฝึกอบรมที่ช่องการแสดงตนก่อนเข้ารับการฝึกอบรม นะครับ นั่นคือ เรื่องของการให้ทำเครื่องหมายถูกตามวันเวลาที่เข้ารับการฝึกอบรม นะครับในช่องการแสดงตนก่อนเข้ารับการฝึกอบรม นะครับแล้วข้อหัวข้อที่2นะครับ รายชื่อวิทยากรภายนอกนะครับวิทยากรภายในครูฝึกและเจ้าหน้าที่ผู้จัดฝึกอบรม นะครับอันแรกก็จะเป็นตำแหน่งในเรื่องของการฝึกอบรม นะครับแล้วก็ชื่อสกุลนะครับซึ่งเขามีหมายเหตุด้วยครับว่ากรณีเป็นวิทยากรภายนอกวิทยากรภายในและครูฝึกให้ทำเครื่องหมายถูกตามวันที่เวลาที่เข้ารับการฝึกอบรม ด้วย นะครับนั่นคือเรื่องของแบบฟอร์ม นะครับแล้วก็เราจะต้องมาสรุปนะครับในส่วนของ ช่องหน้าถัดไป ทุกท่านครับเดี๋ยวผมดูตามไปด้วยช่องหน้าถัดไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของจำนวนผู้รับการฝึกอบรมรวมทั้งสิ้นเท่าไหร่แบ่งเป็นชายเท่าไหร่แบ่งเป็นหญิงเท่าไหร่นะครับแล้วก็กรณีเจ้าหน้าที่ผู้จัดการฝึกอบรมให้ลงลายมือในช่อง วันเวลาที่ทำการควบคุมการ ฝึกอบรมด้วย นะครับวันเวลาที่ทำการฝึกอบรมด้วยจะต้องลงลายมือชื่อนั่นคือส่วนที่เราเองนะครับจะต้องมาดูนี่คือเรื่องของตัวอย่างในการบันทึก นะครับการบันทึกมีตัวอย่างอยู่ นะครับมีลำดับมีเลขที่มีชื่อสกุลมีตำแหน่งนะครับแล้วก็การแสดงตัวตนก็คือเราลงที่ลงวันที่นะครับลงเวลานะครับแล้วเราก็ติ๊กถูกตามวันเวลาที่พนักงานที่มีรายชื่อได้เข้า เพิ่มเติมนิดหนึ่งครับในส่วนของตำแหน่งเนี่ยเรายังบอกว่าเป็นพนักงานทั่วไปไม่ได้ เราจะต้องชี้เฉพาะเจาะจงเลยว่าคนคนนี้สมมุติว่านายร้ายใจดี ตำแหน่งคืออะไร ตามแบบฟอร์มที่เขาบอกก็คือเจ้าหน้าที่สำรองห้องพักอะไรเนี่ยคือเราก็ต้องเจาะจงเข้าไปเพื่อให้ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ วิเคราะห์แล้วก็ดูว่าเฮ้ยหลักสูตรที่เราจัดเนี่ยมันสอดคล้องกับตำแหน่งพนักงานที่เข้าหรือไม่นั่นคือเรื่องของการ ลงในแบบฟอร์มนะครับนั่นคือส่วนของตัวอย่าง โอเค แล้วก็มีหมายเหตุด้วยนะครับมีหมายเหตุด้วย นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนละกันเห็นไหมฮะ ในข้อที่2นะครับเขาบอกว่ารายชื่อวิทยากรภายนอกวิทยากรภายในครูฝึกเราเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมจะต้องลงในส่วนของข้อที่2แล้วก็บอกตำแหน่งเช่นวิทยากรภายในวิทยากรภายนอกแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมตามตัวอย่างที่เห็นอยู่ที่ ในคลิปนะครับโอเคเนาะที่เห็นอยู่ในคลิปนะฮะ น่าสนใจมากนะครับทุกท่านครับโอเคแล้วก็ลงลายมือชื่อ ผู้ยื่นคำขอนะครับผู้มีอำนาจลงนามหรือว่าผู้รับมอบอำนาจ นะครับซึ่งจะมีหมายเหตุอยู่ก็คือว่าผู้รับการฝึกจะต้องเข้ารับการฝึกอบรมไม่น้อยกว่า80%ของระยะเวลา การฝึกอบรม ทั้งหลักสูตร แล้วก็หลักสูตร การฝึกอบรมแบบออนไลน์หรือว่า e-training จะต้องมีการบันทึกเป็นวิดีโอด้วย นะครับแล้วก็ผู้จัดฝึกอบรมเนี่ยจะต้อง เก็บนะครับไฟล์วิดีโอไม่น้อยกว่า2ปี เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับทุกท่านครับ นั่นคือเรื่องของแบบฟอร์มนะครับจริงๆมันมีคำถามที่ ผมได้ถามไปที่ส่วนเขาเรียกว่าส่วนกลางนะครับว่า เฮ้ยถ้าสมมุติว่า เราเองอ่ะ เราเป็นวิทยากร นะครับแล้วก็ผู้จัดเนี่ยมีพนักงานอยู่25 คน แล้วให้ฝึกอบรมด้วยกัน นะครับ ในการยืนยันตัวตนจะยืนยันแบบไหนเพราะว่าในส่วนของ กฎออกมาแบบนี้ ครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเฉลยทุกท่านฟังกันแล้วกัน ว่าถ้าสมมติพนักงานอยู่ที่เดียวกันการยืนยันตัวตน จะต้องทำอย่างไร นะครับคลิปหน้าแน่นอนครับเดี๋ยวขอให้หาคำตอบไม่ได้ก่อนแต่นี่คือส่วนของที่พนักงานอยู่คนละที่ นะครับก็คือใช้คอมพิวเตอร์คนละเครื่องหรือว่าใช้โทรศัพท์คนละเครื่อง ในการเรียนรู้ในการฝึกอบรม นะครับนั่นคือส่วนของการ ยืนยันตัวตนนะครับก่อนเข้ารับการฝึกอบรมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็แบบฟอร์มช่องสุดท้ายนะครับในส่วนของแบบแสดงตน ด้วยภาพของผู้เข้ารับการฝึกอบรมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นะครับก็ให้หมายเหตุคล้ายๆกัน ที่ผมบอกตอนแรกก็เลขลำดับต้องตรงกับภาพนะครับใส่ชื่อนามสกุลจริงเป็นภาษาไทยภาพพื้นหลังจะต้องเป็น สถานที่จริงนะครับแล้วก็ต้องมีการแสดงตัวตนก่อนเริ่มการฝึกอบรมเช่นเราเริ่ม9โมง8โมงจนถึง8:59ก็ต้องยืนยันตัวตนและ ช่วงบ่ายโมงในเรื่องของการฝึกอบรม จะต้องมีเรื่องของอะไรฮะมีการยืนยันตัวตน ก่อนก็คือถ้าสมมติเริ่มบ่ายโมงใช่ไหมฮะตอน เที่ยง 15ก็ได้จนถึงเที่ยง50ก็ต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับนี่คือเรื่องของการ ฝึกอบรมนะครับในส่วนของการ ฝึกอบรมออนไลน์ในเรื่องของการยืนยันตัว ตน นะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจในเรื่องของการจัดฝึกอบรม in-house training แล้วก็ online training หลักสูตรไหนก็แล้วแต่ นะครับผมจะ ออกแบบหลักสูตรให้กับทุกท่าน นะครับนี่คือส่วนของคอนเทนต์ในวันนี้ของ เทรนเนอร์ รับจัดฝึกอบรมและกิจกรรมแล้วก็ส่วนของตัวอะไรครับ AT Excellence and Activity และถ้าท่านสนใจในเรื่องของการจัดฝึกอบรมก็สามารถติดต่อได้ นะครับวันนี้ลาไปก่อนก็แล้วกันครับแล้วพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ ฝากเพื่อนๆมากด Subscribe กดติดตาม Channel นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ